Do you want to know?
เพื่อน YouTube Facebook ทั้งด้านไลน์นะครับ มาซ่อมมอเตอร์ไซค์กันครับวันนี้ มาปุ่มสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็คือ เปิดสวิตช์แล้วก็สตาร์ทมือไม่ได้นะครับ เราจะมารื้อไดสตาร์ทออกมาดู แล้วก็วิธีการซ่อมแบบง่ายๆสไตล์ช่างเด็บผม แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ นี่คือไดสตาร์ทนะครับ เอ่อถ้ามันสตาร์ทไม่ได้ ถ้าเราไปหาซื้ออะไรไม่ได้ เราควรทำยังไงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะครับ ผมซ่อม วิธีการทำอย่างไร แล้วก็ จะทำให้มันสตาร์ทติดได้ แล้วก็ถอดออกมาแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ด้านใน ถอดมาเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมกันเลยนะครับ ครับเพื่อนครับก็เป็นไดสตาร์ทเวฟร้อยสิบไอนะครับ มันไม่มีแรงอ่าถ่านข้างในมันหมดนะครับ นี่เราต้องมาเปลี่ยนถ่านใหม่ เพราะว่า คลิปนี้ก็เป็นถือเป็นวิธีการให้เพื่อนที่ อยากจะซ่อมเองนะครับ ก็ถอดฝาออกก่อนนะครับอันดับแรกเนาะเราถอดน็อตออกสามตัวนะครับ น็อตมีหนึ่งสองสามนะครับ ตัวนี้เป็นน็อต อ่าเป็นน็อตเหลี่ยมนะครับ ยึดไว้สามตัวเนาะเราก็ดึงออกมาแล้ว นี่ก็เอาน็อตออกอีกสองตัว เสร็จแล้วก็ เก็บน็อตใส่ถุงไว้ให้ดีนะครับ อย่าวางไว้ที่พื้นนะครับ เดี๋ยวมันหาย ข้างในจะเป็นถ่านนะครับ ทีนี้หลายคนถามว่าซื้อถ่านตรงไหนนะครับ ร้านอะไหล่มอไซค์มีนะครับ แต่ว่าบางทีบางร้านก็ไม่มีนะครับ แต่บางร้านก็เขาเอามาขายอยู่ครับ นี่ครับ เป็นนี่ นี่ทำไมมันเละอย่างนี้ เละเลยครับผม นี่ครับ มันจะเละๆไงไม่รู้ครับ เหมือนจะ อ๋อ มันเสียไปหมดเลยครับ นี่ครับถ่าน ครับเล็กๆนี่ครับถ่านมันหมด โอ้ เอาอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย มันเป็นสปริงมันครับ เดี๋ยวผม เอาไปล้างดูก่อนนะครับ ให้ดูภายในก่อนว่าทำไมมันเละเทะอย่างนี้ ตรงนี้ก็ดำปืดเลยครับนี่ มันเป็นลูกปืน ครับ ก็มีแค่นี้ครับ ตรงนี้เป็นขดลวดนะครับ ข้างในนี่เป็นขดลวด นะครับ ดึงออกมาดูได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นแม่เหล็กครับดูด้านใน นี่ครับขดลวด เหมือนจะไหม้เลยครับ เพราะว่าผมว่ามันไม่มันไม่ไหม้หรอกครับ มันเสียยากตัวนี้ ครับตรงนี้จุดสัมผัสนะครับสำคัญนะครับ เวลาเรา ใส่ถ่านเข้าไปแล้วนะครับ จุดสัมผัสเราต้องเช็ดให้สะอาดนะครับ เอากระดาษทรายก็ได้ครับ ถูนิดๆนะครับ ถูพอ ครับเราก็เช็ดออกนี่มันก็สะอาดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอากระดาษทราย เอ่อปัดนิดนึงนะครับ ปัดตรงจุดสัมผัส อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานสำหรับเพื่อนๆที่อยาก ซ่อมเองแล้วกันนะครับ ถ้ามันไม่เละเกินไปก็ซ่อมได้นะครับ ตัวนี้เป็นพันเลยครับผมเคยไปถามก็ แล้วก็แค่ซื้อถ่านมาใส่ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ประมาณนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวโซแลกขีดครับ โซแลกกัดเลยดีกว่า ถ้ากระดาษทรายถูแล้วมัน จะเป็นรอยเยอะเกินไปนะครับ นี่ครับ ให้มันเงาๆอย่างนี้ไว้ครับเนี่ย สำหรับลูกปืนนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ก็ผ้าเช็ดนิดนึงก็ได้ครับเพื่อความสะอาด นี่ครับ แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วครับตัวนี้แล้วก็ ยัดใส่ไว้เหมือนเดิมค่อยๆทำนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นแม่เหล็ก นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นลูกยางครับอย่าให้หายครับตรงนี้ เดี๋ยวผม จะดูฐานก่อนนะครับ นี่ครับ นี่น็อตยึดฐานไว้ จะเป็นสายแข็งๆครับนี่เป็นน็อต แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นน็อตที่ยึด กับรูฐานครับรูฐานที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่รูเล็กๆอย่างเงี้ยนี่ สองข้างนี้นะครับ มันจะไปสัมผัสกับเจ้าตัวทองแดงครับ เกิด การหมุนของมอเตอร์นะครับ เวลาเราจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ส่วนฐานอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่มันจะเชื่อมกับแผ่นทองแดงตัวนี้ครับ แล้วก็โผล่ตรงนี้ครับ ครับ สำหรับตัวนี้ผมเคยซ่อมไปรอบหนึ่งครับ นี่ผมใช้ถ่านนะครับ มามาเชื่อมต่อกับสายตรงนี้นะครับ เพราะว่า ไอ้ตรงนี้มันก็ ถอดออกได้นะครับ ว่าผมไม่ถอดนะครับ ไหนจะถอดให้เพื่อนได้ดูกัน นี่ครับ มันก็จะเป็น น็อตสองตัวยึดไว้นะครับ แบบนี้เนาะ ครับก็มีแผ่นตัวนี้ไว้ ครับ ครับเราต้องเอาออกมาฝั่งนี้ครับทีนี้ อพอออกมามันเสี่ยงต่อการ นี่ครับแตกร้าวตรงนี้ ครับมันยกขึ้นได้นะครับ แต่ว่าเวลาออกมันจะออกยากผมก็เลยใช้วิธีการบักกีตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เราจะตัดออกนะครับ แล้วก็ จะได้บักกีเข้าไปที่เดิมตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ของ นะครับเจ้าเครื่องปั่น ทีนี้ เอ้ไม่ใช่ ใช่ครับก็ ผมเห็นดูฐานมันมีตรงนี้นะครับ รู้สึกว่ามันเหมือนจะ อ่ารูปมันจะเรียวเล็กๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดมาใส่ให้เพื่อนได้ดูกัน นี้ก็จะเป็นล็อกตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันไหม้ไปนะครับคือเข้ามาซ่อมนะครับทีนี้ปรากฏว่า เอ่อ มอเตอร์มันไหม้นะครับก็เลยบอกว่าไม่ซ่อมต่อ ผมก็เลย ถ้าเอาไปซ่อมเองนะครับถ้าเอาไปพันมอเตอร์ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเอาถ่านตรงนี้เนาะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่สายมันเล็กมากเลยครับเนี่ย เอ่อถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงเดี๋ยวลองมาใส่ที่รูดูครับว่า มันใส่ได้หรือเปล่า ข้างในจะเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกครับสปริงก็มีนะครับเนี่ย ปกติตัวนี้มันจะสอดอยู่ตรงในข้างในแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสปริงอยู่ด้านในเนาะ เดี๋ยวผมจะเอา ทีนี้บักกีใส่ตรงนี้นะครับ นี่ บักกีใส่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้ เอาไว้ติดน็อตนะครับ จะต่อดัดแปลงเข้าไปเลยครับเพราะว่าไอ้สี่เหลี่ยมนี้มันเท่ากันนะครับมันเข้ารูนี้ได้เพื่อนๆครับก็ ผมเอาสปริงไว้ด้านในครับเมื่อกี้ไม่ได้เอาสปริงเข้านะเลยเมื่อกี้เข้าไปใหม่ <coughs> นี่ครับ นี่ครับเอาสปริงไว้ด้านในนะครับ เพื่อนจะใส่นะครับเพื่อนๆถอดออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราใส่แบบยูคาตัวนี้นะครับมันใส่ไม่ได้นะครับ นี่ครับ ถอดมาอย่างนี้แล้วค่อยๆแย่แล้วค่อยงัดถ่านเข้าไปทีละข้างนะครับ พอลูกปืนเข้านะครับมันจะติดอยู่ตรงบากตรงนี้นะครับเราก็ค่อยๆเอาอะไรแซะแล้วก็ถ่างถ่านออกนะครับ ถ่างเบาๆนะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้วิธีไหนก็ได้นะครับที่ถนัดนะครับใส่เข้าไปเลย ครับมีถ่านสองฝั่งนะครับเราก็ค่อยๆแซะเข้าไปใส่เสร็จแล้วก็ประกอบเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตนะครับนี้เป็นน็อตยาวสองตัวเองครับเป็นบล็อก น่าจะเป็นเบอร์เบอร์แปดนะครับนี่ครับ นี่ครับเราก็ ขันด้วยสกรูเบอร์เบอร์เจ็ดหรือเบอร์แปดเนี่ยนะครับ เป็นตัว T นะครับสามทางนะครับก็หมุนให้แน่นทั้งสองตัว แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมนี้ก็จะมาทดลอง สตาร์ทดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ
Big ol' frown. Yeah. Cause evidently you don't wanna send a message now. And you holding to my money like you Oscar proud. Man, give me my money. Look. Day ten. At this point, I'm